แล้วกันเจ้าจอมบอกแล้วว่าอย่าวิ่งตายตายตายต้องช้ำแน่ๆเลย
ก้นช้ำแต่มะม่วงไม่ช้ำนะครับ <laughs> นี่เธอเตรียมวุ้นมะพร้าวไว้ให้เราเหรอ
ของพ่อเราลองแตะดูสิจะหาว่าไม่เตือนนะ
<laughs>
ขวัญข้าว <coughs> วันนี้พ่อคงไม่ได้เข้าไปชิมวุ้นมะพร้าวคุณลูกนะ
ฮะ
พ่อไม่สบายนิดหน่อยอะลูก
นี่พ่อไม่สบายเหรอคะเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรมากหรอกกินยาลดไข้ไปละ เสียดายนึกว่าจะได้ชิมวุ้นมะพร้าวให้ชื่นใจซะหน่อย ไว้พ่อหายแล้วพ่อจะรีบไปหานะ
แล้วพ่อจะมาหาเมื่อไหร่คะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณปู่ พ่อไม่สบายเป็นไข้ค่ะ
อืม อืม
เอาสิจอมแหมจะมัวรออะไรล่ะ
หืม ฮะ เอา เฮ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะทำได้เธอรู้ไหม มีแต่คนบอกว่าเรามันหัวขี้เลื่อย
ถ้าหัวขี้เลื่อยตั้งใจทำอะไรจริงๆจังๆมันก็เป็นแบบนี้ไง
ขอบคุณนะที่ช่วยสอนเลขให้เรา
งั้นวันนี้จะอยู่ติวบทใหม่กันเลยปะล่ะ
วันนี้คงไม่ได้อะเราต้องรีบกลับบ้านน่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
พ่อเราท้องเสียนิดหน่อยเลยต้องรีบกลับไปทำกับข้าวให้พ่อจ้า
อืมเออจอมนายเคยไปกรุงเทพไหม แล้วอยากไปปะ
จะกินแค่นั้นได้ยังไง ทำไมไม่ลงไปหาข้าวหาปลากินให้เรียบร้อย
ฮะ
เอ็งนี่มันดื้อจริงๆยังไงเอ็งก็ต้องพักผ่อนให้มากๆแล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ก็ไม่ต้องฝืนออกไปทำงานนะ
เออคุณปู่คะเดี๋ยวหนูไปสอนเลขให้จอมก่อนนะคะ
อืม
ลุงทองครับ ลุงทอง
ว่าไงสมชาย
เจ้าจอมลืมสมุดการบ้านไว้ที่บ้านน่ะฉันเลยเอามาให้อ่ะเด็กๆไปอยู่ไหนกันล่ะ
อ้าว เด็กๆไม่ได้อยู่บ้านเองเหรอ
แน่ใจแล้วเหรอ
อืม เราคิดถึงพ่ออะ
แล้วมันจะไม่อันตรายใช่ไหมอ่ะนั่งรถทัวร์ไปกันเองแบบเนี้ย
เออ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไปเถอะ เออนี่ค่ะ
ขวัญข้าว ทำไมทำแบบนี้ขวัญข้าว จอมก็ด้วย ไม่รู้จักห้ามกัน ถ้าปู่ตามไปไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง
หนูขอโทษค่ะคุณปู่ หนูแค่อยากจะไปดูแลพ่อค่ะ
แล้วทำไมไม่มาบอกปู่ ทำแบบนี้มันอันตรายรู้ไหม
ก็หนูกลัวบอกคุณปู่แล้วคุณปู่จะไม่พาไปอ่ะ หนูขอโทษนะคะคุณปู่ หนูขอโทษ พ่อ
ขวัญข้าว เกิดอะไรขึ้นนะลูก ทำไมถึงหนีไปแบบนั้นลูกทำไมไม่รอให้พ่อมาหา
ก็หนูเป็นห่วงพ่อนี่คะพ่อไม่สบายไม่มีใครอยู่ใกล้ๆคอยดูแล
พ่อไม่เป็นไรแล้วพ่อแข็งแรง สบายดีแล้วนี่ไง
หนูคิดถึงพ่อนะคะ
พ่อก็คิดถึงลูกนะ
ทำไมพ่อไม่ค้างที่นี่เลยล่ะคะ
พ่อค้างไม่ได้หรอกเดี๋ยวพายุน่าจะเข้าคืนนี้ถ้าน้ำท่วมขึ้นมาจะขับรถกลับลำบากยิ่งกว่าเดิม
แล้วนี่อุตส่าห์ขับมาหาหนู
บอกว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมา ก็ยังจะมา เฮ้อ นี่มันดื้อทั้งพ่อทั้งลูกเลย